เอ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับข้อหนึ่ง unit หนึ่งถึง unit แปด textbook เนี่ยจะมีครบหมดนะครับภายในสิ้นเดือนบทแปลก็เช่นกัน unit หนึ่งถึง unit ที่แปดนะครับ จะเป็นวิดีโอลงไปใน YouTube นะครับซึ่งก็จะมี ก็จะมีทั้งหมดนะครับถึง ภายในเวลาสิ้นเดือนนี้ส่วนบันทึกนะครับบันทึกออนไลน์นะครับนักเรียนครับเวลาเรียนออนไลน์นะครับครูห่านต่อไปนี้ครับถ้าเกิดไม่ลืมนะครับก็จะบันทึกออนไลน์นะครับ ทุกครั้งที่เรียนนะครับนักเรียนสามารถจะมาดูทบทวนเหมาะสำหรับผู้ที่ขาดลามาสายหรืออยากเรียนเพิ่มหรืออยากเรียนล่วงหน้าหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับนักเรียนสามารถไปดูได้นะครับครูห่านก็จะบันทึกทุกห้องเรียนนะครับ หมายถึงว่าบางทีบางห้องเรียนเนี่ยเขาอาจจะเรียนก่อนเรานักเรียนก็ไปขอเขาดูได้เออไปไปดูได้ที่ YouTube นะครับ บางคน ไม่มาไม่อะไรก็มาทบทวนได้มามามาเรียนได้นะครับ ก็ทุกอย่างนะครับที่ที่ครูนึกออกนะครับครูก็จะทำให้หมดเลยนะครับให้นักเรียนสะดวกกับการเรียนออนไลน์นะครับ เพราะว่า ครูเกิดความไม่ค่อยแน่ใจขึ้นมานะครับว่า เราจะต้องเรียนอย่างนี้ไปอีกเทอมหนึ่งนะครับครูก็เลยทำมันทุกอย่างให้ครบสมบูรณ์ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวท่านเองนะครับว่า ท่านจะเรียนหรือไม่เรียนนะครับ ไม่ว่าท่านจะเรียนหรือไม่เรียนนะครับก็อีกไม่นานท่านก็จะต้องจบลงณจุดจุดนี้นะครับถ้าเกิดท่านยัง สนใจที่จะเรียนก็กลับมาเรียนได้ตลอดเวลาเพราะมันอยู่ใน YouTube นะครับมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ทำไว้ครบบริบูรณ์ทั้งม สี่ ม ห้า ม หก แต่ถ้าเกิดนักเรียนอยากจะฝึกเพิ่มเติมนะครับ ฝึกการแปลเพิ่มเติมนักเรียนก็ไปเปิดดูตั้งแต่ unit หนึ่งถึง unit แปดตั้งแต่ม สี่ จนมาถึงม หก นะครับมันก็จะมีทั้งหมดสี่สิบแปดเรื่อง ถ้านักเรียนฟังสี่สิบแปดเรื่องแล้วเนี่ยรับประกันว่า ฉ่ำปอดนะครับฉ่ำปอดนักเรียนสามารถเข้าใจหลักการแปลได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นบทเรียนนะครับ ในขณะนี้ก็เป็นการบันทึก ออนไลน์นะครับ Answer these questions with complete sentences นะครับตอบคำถามประโยคเหล่านี้ด้วยประโยคที่สมบูรณ์นะครับ ตอบคำถามเหล่านี้ด้วยประโยคที่สมบูรณ์นะครับ โอเค What activity in your English class can frustrate you นะครับ กิจกรรมใดนะครับใน กิจกรรมใด ใน English class นะครับ ที่มันทำให้คุณหงุดหงิด นักเรียนครูก็อยากขอความเห็นของนักเรียนครับว่ากิจกรรมภาษาอังกฤษอันไหนที่ในชั่วโมงเรียนกิจกรรมอันไหนที่นักเรียนหงุดหงิด ครูก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเผื่อจะได้นำไปปรับปรุงเชิญครับนักเรียนนักเรียนไม่อยากพูดก็เขียนลงมาก็ได้นะครับ หรือพูดออกมาก็ได้นะครับนักเรียนได้ทั้งสองอย่างนะครับ กิจกรรมใดที่นักเรียน frustrate มากที่สุดนะครับใน English class นะครับ เชิญครับนักเรียนโอ้ยแสดงว่านักเรียนเป็นคนที่เก่งมากนะครับ ไม่มีขาดนะครับ เป็นคนที่ตั้งใจทุกมุมมองสุดยอดนะครับ ห้องนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็แสดงว่าทุกอย่างน่าสนใจไม่หงุดหงิดนะครับ มีบางห้องตอบว่าเทสนะครับ สอบหงุดหงิดนะครับ ห้องนี้นะครับดีมากนะครับ โอเค คือวิชาภาษาอังกฤษก็หมายถึงของครูทุกคนนะครับ ไม่ใช่ของครูหานคนเดียว ของครูคนอื่นก็ได้นะครับ อาจจะหงุดหงิดหงุดหงิดนะโอเค แต่ห้องนี้ไม่มีนะครับครูหานก็ตอบแทนเป็นตัวแทนนักเรียนแล้วกันนะครับ I have no any activity นะครับ I have เราก็ตอบเลยนะครับ ขอตอบด้วยหมึกสีส้มแล้วกันนะครับ I have นะครับ no activity นะครับ I have no activities ก็คือ in English class นะครับ อันนี้ตอบโชว์ให้ก่อนครับ ข้ออื่นๆครูหานก็จะเขียนสั้นๆเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อแรกครูหานก็จะประเดิมให้ก่อนนะครับ ว่ามันอย่างนี้นะครับ English class นะครับ can frustrate me นะครับ can frustrate me นะครับ โอเค ข้อสองนะครับ what simple tense are the fundamentals of English grammar นะครับ simple tense ก็คือ tense ที่มันเป็น simple นะครับ ใน basic ของ English grammar นะครับ ในหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ tense อะไรครับ เชิญนักเรียนตอบได้ครับ นักเรียนพูดออกมาบ้างก็ได้นะครับ เพราะบันทึกออนไลน์จะดีมากเลย <laughs> Tense อะไรที่เป็น simple นะครับ จริงๆคำถามมันก็คือคำตอบอยู่แล้วนะครับนักเรียนใช่ไหม Tense อะไรที่เป็นพื้นฐานของภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ ก็ที่เราที่เราทราบกันดีอยู่นะครับ มันก็คือ ใช่ไหมนักเรียน simple tense นะครับ เราก็ตอบนะครับ ชี้ลงมานี้เลยนะครับ simple tense เขียนตัว S ใหญ่นะครับ are fundamental of English grammar คำถามมันก็คือคำตอบอยู่แล้วนะครับนักเรียน แล้วเขาจะถามเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อเกิดมีบางคนก็อาจจะไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับนักเรียน โอเค Which month uh, which month has the most unpredictable weather where you live? เดือนอะไรที่เป็นเดือนที่ unpredictable คาดการไม่ได้ อากาศเนี่ยคาดการไม่ได้เลย ที่ที่เราอยู่ ตอนนี้บางคนอาจจะอยู่กาญจนบุรี บางคนอาจจะอยู่ทางใต้ บางคนอาจจะอยู่ทางตอนเหนือนะครับ คืออยู่กันหลายทิศทางกระจัดกระจายกันนะครับ เป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งนักเรียนคิดว่าเดือนอะไรครับที่ที่มันคาดการณ์ไม่ได้อากาศ unpredictable weather หมายถึงอากาศที่อาจจะเดี๋ยวลม เดี๋ยวมีหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกอะไรกันเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ เดือนอะไรเอ่ยครับ เชิญครับ July นะครับ ขอบใจมากนะครับนักเรียน ครูหันก็ค่อนข้างจะแปลกใจนิดนึง นักเรียนมีหลายคนที่ตอบว่า July นะครับ โอเคนะครับ ก็คือ July นะครับ แต่ว่าแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมมันเดือน July เมื่อครูหันก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเหล่านี้นะครับ July has the most particular where where I live นะครับ Thank you นะครับนักเรียน where อันนี้เปลี่ยนเป็น I นะครับ เปลี่ยนเป็น I โอเค เราก็เอาลงมาตอบตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ลงมาตอบนี่เลยนะครับครูหานก็เขียนเพื่อเพื่อที่จะประหยัดเวลา อ๋อ <laughs> มีบางคนตอบทุกเดือนนะครับ <laughs> ทุกเดือนนะครับ unpredictable นะครับ ก็นักเรียนอาจจะเห็นว่าทุกเดือน อาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะครับ เดือนนี้เดือนที่ผ่านมาค่อนข้างปั่นป่วน แต่นักเรียนอาจจะอยู่สถานที่ที่มันอากาศแปรปรวนนะครับ มันก็เลยเป็น every month ใช่ไหมโอเค What is something that can be sold in an auction? What is something that can be sold in an auction? เชิญครับนักเรียน อะไรที่สามารถเอาไปประมูลขายได้นะครับนักเรียนคำถามเขาคือเขาถามแบบนี้นะครับ What is an auction นะครับ นักเรียนลองยกตัวอย่างมาสิครับ What is an auction can be sold นะครับ Pictures very good นะครับ pictures หรือว่าเขาเรียกว่า paintings นะครับนักเรียน paintings นะ โอเคครูหานขออนุญาตเขียนคำว่าที่หนูเขียนนี่มันจะหมายถึง paintings นะครับ เพราะว่า picture picture นี่มันจะหาค่อนข้าง ถ้าเป็นรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันมันจะไม่ไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะเป็น painting นะครับ ที่นักเรียนหมายถึง paintings นะครับ that can be sold อันนี้ก็เขียนลงมาเลยนะครับนักเรียน is is เอ่อครูหานขออนุญาตลบนี่ก่อนเอ่อจริงๆแล้วสิ่งที่ทั้งหมดนี่นะครับ ก็เอาลงมาเขียนนี่เลยนะครับนักเรียน is can be is something that can be sold นะครับ What is a place where you pay a modest fee to enter? อันนี้คำถามเขาถามว่าที่ใดนะครับ ที่เราจ่าย a modest fee modest แปลว่าศัพท์แบบง่ายๆเลยแปลว่าราคาถูกอ่ะ คือที่ไหนที่เราจ่ายตั๋ว ตั๋วเข้าชมเนี่ยราคาราคาถูก สถานที่ใดสถานที่ไหน นักเรียนพอจะนึกออกไหมครับว่าสถานที่ไหนที่ที่เวลานักเรียนไปแล้วเนี่ย เขาคิดค่าตั๋วเข้าเนี่ยถูกไม่แพงเลยนะครับ ถูก ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทอย่างเงี้ยค่าเข้านะครับนักเรียน ในประเทศไทยมีเป็นร้อยเป็นพันแห่งนะครับ ที่ราคาถูกแบบนี้นะครับ เชิญครับ วัดพระแก้ว โอ้ yes <laughs> Emerald Buddha นะครับสม very good นะครับ นักเรียน good idea เลยนะครับ thank you นะครับนักเรียน Emerald Buddha นะครับ ก็คือวัดพระแก้วคือ Emerald Buddha นะครับ วัดพระแก้วมรกต Emerald Buddha Temples นะครับ Is a place เอ่อ is a place นะครับ แล้วก็ลอกลงมาเลยนะครับ ลอกลงมานะครับนักเรียน ลอกนี่ลงมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ครูห่านทำก็เพื่อประหยัดเวลาของนักเรียนนะครับ ครูห่านก็ไปจบตรงนี้แล้วครับ เอ่อ ต่อมานะครับนักเรียน ทีนี้ในข้อ สี่ นะครับ Now write your own sentences using the following words in the sentence: inspiration, accommodate, launching pad, insight and consolation นะครับ ใช้คำต่อไปนี้นะครับ ทีนี้คำต่อไปนี้เราก็ใช้ให้เหมาะสม ใช้เหมาะสมหมายถึงว่าคำนี้นะครับ เราจะใช้ในไหน เราจะใช้ในในอะไร ใช้เป็นนามเป็น adjective เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ complete this sentence นะครับ bold inspiration ข้อ A ถ้าลงท้ายด้วย tion เนี่ยมันเป็นคำนามอยู่แล้วนะครับนักเรียน ข้อ A the painter got จุดๆ from the beautiful gardens นะครับ ข้อ A ถามว่าจะให้นักเรียนให้นักเรียนเติม นักเรียนจะเติมอะไรคำนาม หรือว่า verb หรือว่า adjective หรือว่า adverb อ่ะ นักเรียนคิดว่าอันไหนครับ มีสามประเด็นมีสี่ประเด็นเนี้ย นักเรียนเลือกมาก่อนว่าจะเติมนาม หรือว่าเป็น verb หรือว่าเป็น adjective หรือว่าเป็น adverb นะครับในข้อหนึ่งในข้อ A very good นะครับเป็นคำนามนะครับครูหานเขียนตรงนี้ก่อนนะครับเป็นคำนามนะครับ เดี๋ยวครูหานจะบอกเว็บไซต์ให้นะครับว่าเว็บไซต์ไหนที่จะหาคำพวกนี้เจอนะครับ ข้อ เอ่อเขียนตรงเขียนตรงนี้มาทั้งหมดสามข้อก่อนนะครับ The sudden death ขอบใจนะครับนักเรียนที่ช่วยกันตอบนะครับขอบใจมากๆเลยนะครับ รู้สึกดีใจนะครับที่มีนักเรียนตอบเข้ามาเพิ่มมาอีกลายนะครับโอเค ตื่นเต้น The sudden death of the artist the exhibition of his recent works นะครับ การตายอย่างปัจจุบันทันด่วนของ artist เนี่ย แล้วก็ inspiration ควรจะเติมอะไรครับในข้อ B เป็นนามหรือว่าเป็น verb หรือว่าเป็น adjective หรือว่าเป็น adverb เชิญครับ Very good นะครับนักเรียนเป็น verb นะครับนักเรียนถูกต้องนะครับ ทีนี้สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้ว่า เราจะหา inspiration เนี่ยคำนามมันคืออะไร verb คืออะไร เราก็ไปที่นี่นะครับ ครูขออนุญาตไปที่ Google นะครับ ออ ขออนุญาตไปที่ Safari นะครับ เอ่อนะครับ ทีนี้ Word Hippo นะครับ Word Hippo เออ คือ นักเรียนครับนักเรียนจำเว็บไซต์นี้ไว้นะครับ word hippo dot com นะครับ แล้วนักเรียนมองเห็นไหมครับนักเรียนมองเห็นที่ตรงนี้ไหมครับ word form นะครับ ตรงที่ครูหันขยับขยับเมาส์เนี่ยนะครับ word form นะครับเราก็คลิกไปที่ word form นะครับ ทีนี้ สมมุติว่าเราพิมพ์คำว่า inspiration เข้าไปนะครับ inspiration แล้วเราก็เลือกตรงตรงคำว่า plural เราเลือกว่าเป็น เอ่อ เอ่อ word form inspiration เอ่อ ครูห่านขอโทษนะครับ เอ่อ ตอนแรกเราก็ เราก็พิมพ์คำว่า inspiration นะครับ inspiration inspiration แล้วก็ word function นะครับ word function ก็คือหน้าที่ของคำ โอเค เออครูห่านขอโทษ <laughs> คือ คือจริงๆครูห่านพอ เอ๊ะมันมันจะคุ้นๆอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นคำนามนะ inspiration นะครับ ทีนี้ ทีนี้ เอ่อคำนี้ที่มันเป็น word ที่เป็น verb เราก็พิมพ์คำว่า verb เข้าไปนะครับ ที่เป็น verb เดี๋ยวจะดูว่าเว็บไซต์ไหนที่ครูห่านคุ้นๆอยู่นะครับ นี่นี่นี่ Word Hippo ก็ Word Hip Hippo นี่เองนะครับนักเรียน โอเค เอ่อ what is the verb ก็เราก็พิมพ์คำว่า inspiration เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า verb เข้าไปมันก็จะออกมาแล้วนะครับ verb มันก็คือ inspire นะครับ โอเค เราก็ได้สองส่วนนี้แล้วครับ inspiration อันนี้ inspiration นะครับนักเรียน โอเคนะครับ inspiration อันที่สองก็คือ inspire นะครับ inspire inspire ก็ควรจะเติมอะไรครับ ควรจะเติม s นะครับ ให้เป็นถูกต้องนะครับ ข้อ สอง accommodate the hotel bathroom can ในข้อ A ควรจะเติมคำอะไรครับ noun verb adjective หรือ adverb ครับ แล้วก็ข้อ B ด้วยครับ ข้อ A คืออะไร ข้อ B คืออะไร เชิญครับ ข้อ A ก็ควรจะเป็น เอ่อ ข้อ A ก็ควรจะเป็น verb นะครับ verb ช่องหนึ่ง เพราะว่าตามด้วย can ก็ต้องเป็น verb นะครับ ส่วนข้อ B ชัดเจนว่า provides น่าเป็นคำนามนะครับ verb ก็คือ accommodate นั่นเองครับ ข้อนี้เราคิดว่าส่วนใหญ่นักเรียนส่วนใหญ่จะรู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ accommodation นะครับ นักเรียนจะรู้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ครูห่านก็จบลงตรงนี้นะครับ แค่นี้นะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ วันนี้เราก็ทำ ซี เอช คราวก่อนรู้สึกตลกมากเลยครับทำซ้ำนะครับ <laughs> โอ้ my god ซี เอช หนึ่ง อันนี้คือ ซี เอช สอง นะครับนักเรียน ซี เอช สอง นะครับ ครูห่านขออนุญาตเขียนด้วยหมึกสี สีน้ำเงินแล้วกันนะครับ C ซี เอช ดับเบิลยู สอง นะครับ โอเค อันนี้ก็ ก็เป็นคำแนะนำนะครับนักเรียน แต่ว่าครูหานก็คงจะไม่ อันนี้มันไม่ใช่การบ้านนะครับนักเรียนนะครับ เป็นคำแนะนำ แต่ครูหานจะส่งทั้งโฟลเดอร์ ทั้งโฟลเดอร์ให้นักเรียนนะครับ ต่อไปนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับ นักเรียนก็ไปฝึกเอานะครับ ครูหานก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเอาอันนี้มาออกสอบคราวหน้าหรือไม่นะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ เราก็มาทำแบบฝึกหัดนี้ต่อ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ โอ้โห writing นะครับ อันนี้เดี๋ยวเหลือเวลาอีกกี่นาทีนะครับ เอ่อ สิบเอ็ดโมงสิบ เหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีนะครับ เราก็คงจบแค่ประมาณอันนี้นะครับ Circle the letters of the best answer. The Calaveras County Jumping Frog Contest. A. Is an expensive but popular event. B. Is a formal international event. C. Unusual but popular event. D. Is not popular event. เอาข้ออะไรครับ เชิญครับนักเรียน โอเคนะครับ ก็สรุปว่าก็ต้องเป็นข้อ C ใช่ไหมนักเรียน เห็นด้วยไหมครับ ข้อ C นะครับ unusual but popular นะครับ ต่อมานะครับ The Jumping Frog Contest นะครับ is open to everyone, even those without frogs. Is open only the graduates of Crocker College. Is open with frogs course in the area. Open only from the Calaveras Country. เชิญครับนักเรียน ก็ต้องเป็น is open to everyone, even those without frogs นะครับ The purpose of the contest is จุดประสงค์ของการประกวดแข่งขันนะครับคืออะไร A. To find the best frogs in the world. C, B. Advertise Calaveras County Frog. C. For people to learn about frogs. D. For people to have good time นะครับ ก็ต้องเป็นอะไรครับ จุดประสงค์นะครับก็ต้องเป็น to have a good time นะครับ อันนี้คือ เป้าหมายแรกที่เขา มีการแข่งขันนะครับ มันก็คือเพิ่มความสนุกสนาน ในชีวิตนะครับ เพื่อความรื่นเริงบันเทิงใจนะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือสำหรับบทเรียนสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนขอได้รับความขอบคุณจากครูหันนะครับ พบกันใหม่ได้ในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียน
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ